สงครามของเราไม่ใช่เพื่อความศรัทธาของเรา เราจะต่อสู้เพื่อกำจัดอำนาจต่างชาติทั้งหมดออกไปจากดินแดนของเรา พวกเราคืออัลกาตาล่า พวกเราคือฆาตกร พวกเราคือหน่วยกล้าตายไม่เคยยอมแพ้ เราสู้โดยไม่เสียใจ เราทำสงครามโดยปราศจากความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่สนใจไม่แคร์ใครทั้งสิ้น นี่เป็นหนทางเดียวที่จะมีชีวิตและความตาย เราคือทหารที่แท้จริงต่างหาก เอาโอ้โห ระเบิดมัดเต็มตัวไปหมด จุดชนวนระเบิดไม่เข้าที่กำบัง Modern Warfare 2019 24 ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะจ๊ะ ในหุบเขาป่าไหนนี่ เดนมาร์กโลเป็นชื่อเมืองสมมุติในเกมนะครับนี่
Echo 3-1 to Echo 2 actual.
Echo 31 ถึงชาลี 2 รับทราบ มุ่งสู่ความ เป็นจริง
LZ is in sight.
LZ มาถึงแล้วดูเหมือนลูกน้องของเราจะตรงเวลานะครับพันเอก
Roger 3-1.
รับทราบ 31 ทีม
Hitman teams are locked and loaded for assault.
Hitman พร้อมรบและเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีแล้ว
You are green to go.
พวกคุณยังเหลือไฟ เขียวให้ลุย
Colonel, we may have a problem.
พันเอกครับท่านเราอาจมีปัญหานะ เราสายไปแล้วลาดเวลเราถ่ายทอดสดแล้ว
Not until I say so.
ไม่จนกว่าผมจะพูดอย่างนั้น
Watcher to 3-1, how copy?
ผู้เฝ้าดูถึง 31 รับทราบอย่างไร หัวหน้า สถานีลาดเวลส่งการ
General Barkov has sent a new shipment of chlorine gas to his depot, but his mercs are prepping to move the chems into Urzikstan via convoy tonight.
จราจร นายพล บาคอฟได้ ส่งก๊าซคลอรีนชุดใหม่ไปที่คลังของเขาแล้ว แต่พวก ทหารรับจ้างของเขา
You're still clear to engage, but live fire on Russian military is prohibited.
กำลังเตรียมเพื่อ ขนส่งสารเคมีไปยังยูคัสถาน
We cannot have an international incident.
ผ่านขบวนรถ ในคืนนี้ เราไม่สามารถมีเหตุการณ์ระหว่างประเทศได้นะ ไม่มีการรับประกันว่ากองทัพรัสเซียจะไม่ตอบสนองต่อเรื่องนี้เคส เข้าใจแล้วอเล็กค้นหาปั๊มน้ำมันยึดรถบรรทุกของบาคอฟแล้วลงจากรถก่อน พวกมันจะจับจุดเฮลิคอปเตอร์ได้ รับทราบครับวอเชอร์เดี๋ยวเราจัดการเอง คนสุดท้ายออกไปแล้ว ชาลี2จริงๆแล้วนี่คือ Hammer 21 Shock Hitman อยู่บนดาดฟ้าแล้วเรากำลังตรวจสอบ RTB ทุกคนเคลื่อนพลรับทราบเรากำลังเคลื่อนที่ไป Hitman 71 ทีม Hitman ทั้งหมด
We need to keep this on a tight loop. Barkov's men are moving the gas tonight.
มุ่งไปที่จุดที่กำหนดไว้ เราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดลูกน้องของบาคอฟจะเร่งเครื่องคืนนี้ หมอกแห่งสงคราม นายพลรัสเซียคงไม่ถูกจับตายที่นี่หรอก 24 ตุลาคม อยู่ในป่านะลอยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ เล่นเป็นอเล็ก CIA กับนาวิกโยธินเรเดอร์เวสร้านคาโตเวีย <laughs> ระวังซ้ายด้วย ไปช้าๆ ระวังตัวด้วยนะ เดี๋ยวหยุดก่อน หยุดสักครู่นึงศัตรู 13 นาฬิกาเคลื่อนที่มาจากทางขวา ถ้าพร้อมแล้วเอาขวาก็ได้ซ้ายก็ดี ถ้าพร้อมแล้วก็เลือกใส่ไปเลยโอเค
Down. We're clear.
ศัตรูล้มลงเคลียร์แล้วทั้งหมดบริเวณนี้รับทราบ
Post up on the ridge
ทีมเราเคลื่อนที่ไปบนสันเขาสำรวจพื้นที่ตรงสันเขาด้วยโอเค เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไปบริเวณสันเขา นี่คือเป็นแคมป์ของมัน Echo 31 ต่อ
Echo 3-1 to Blue Viking 5.
Blue Viking 5 เรียกยิงรอการ
Call for fire. Stand by for target confirmation.
ยืนยันเป้าหมาย รับทราบ31ไวกิ้งยืนอยู่
Copy 3-1.
ข้างๆ
Viking standing by.
Let's recce the area and make sure there's no Russian army there.
เราไป สำรวจพื้นที่กันเถอะตรวจสอบให้แน่ใจว่า ไม่มีกองทัพรัสเซียอยู่ที่นั่น
Vehicle coming in the main gate.
Medium transport truck.
ยาน พาหนะกำลังเข้ามาทางประตูหลักรถบรรทุกขนส่งขนาดกลาง
Gas.
ระวังการขนส่งทางก๊าซ
One in the tower, left side high, not army.
ศัตรู หนึ่งคนอยู่บนหอคอยสูง ด้านซ้ายไม่ใช่กองทัพ
Vehicles on the roof.
ยานพาหนะกำลัง
Movement in the rail yard.
เคลื่อนที่การเคลื่อนไหวในสนามรถไฟ
That's how the gas comes in.
แก๊สก็เข้ามาแบบนี้แหละ
Patrol vehicle, contractors.
รถสายตรวจของผู้รับเหมา
Security. Good targets.
ความปลอดภัยเป้าหมายดี
No Russian military presence.
ไม่มีกองทัพรัสเซียอยู่ เรียกได้ว่าอยู่ใน
Call it in CIA.
CIA โอเค กดคลิกขวา
Blue Viking 5, this is Echo 3-1.
บูไวกิ้ง 5 นี่คือ Echo 31 กองกำลังอยู่ในที่โล่งประตูทิศใต้พวกคุณปลอดภัยแล้ว
Troops in the open south gate. You are cleared hot.
รับฟ้า31ได้เป้าหมายแล้วอาวุธฟรีใน 5 วินาทียิงมาจากเครื่องบินรบภายใน
5 seconds.
5 วินาที ยิงมาแล้วกระสุนแตกอากาศยิงมาแล้ว2ลูกแตกอากาศเสียงโซนิคบูมเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าระวังด้วย ทีมเรานี่ละใกล้ถึงพื้นแล้วมันจะกระจายออกด้านข้างอ่ะ Echo 31มีผลดีต่อเป้าหมายไวกิ้งคือ RTB ล่าได้ดี ตุยเกือบหมด
Much obliged, Viking.
ขอบคุณ มากครับเครื่องบินรบไวกิ้งเราจะจัดการเรื่องนี้ต่อจากนี้ไปจากที่นี่เราจะเคลียร์เองเป็นหน้าที่ของเราเสียงศัตรูคุยกันทีม3อ่านแล้วเหรอข้างบนนั่นมันอะไรกันเนี่ยไม่รู้เหรอเครื่องบินรบมันทิ้งระเบิด2ลำ
We'll take it from here.
เราขาดการติดต่อ โอเค มืดมาก เตรียมตัวไว้ให้พร้อมทีมเรา เจอศัตรูเดินเท้าพวกมันเมาระเบิดอยู่ เขาเรียกว่าสมองเบลอเมื่อเจอกับแล้วเขา พวกเราถูกโจมตีตามหาคนที่หายไปที่เหลือก็จัดการของขนส่งไป จัดการเลยถ้าพวกเราเห็นพวกมันแล้ว
Clear. Force up.
เคลียร์แล้วบริเวณนี้ บ้าเอ้ย CIA มาพร้อมความร้อนแรงเลยวันนี้
Looks like someone was playing with fire.
ดูเหมือนว่าจะมี คนกำลังเล่นกับไฟ
Serves them right, hawking this chemical shit.
สมน้ำหน้าพวกมันที่ขายสารเคมีบ้าๆนี้ สารเคมีอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นอาวุธชีวภาพที่ร้ายแรงนะ อาวุธที่ไม่สามารถมาใช้ในยามสงครามเนี่ยเจอกระสุนแตกอากาศไฟไหม้หมด โอเคเคลื่อนที่ไปช้าๆโอเค ทีมของเราป่ะอ้าวหอคอย ไฟไหม้แตกหัก หอคอยร่วงลงแล้ว นี่ยิงซะ อะไรช่วยด้วยช่วยเก็บเขาที
They got radios
71เอ้ยคุณทำถูก แล้วพวกเขามีวิทยุและปืน
Put them out of their misery.
ปล่อยพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์นี้ โอเค ไม่อยากให้ทรมานเข้าใจอยู่ว่าเจ็บปวดทรมานรักษาไม่หายนี่ไงไฟคอกทั้งตัว แต่ไม่มีเสียงร้องโอดโอยโอ้โห เคลื่อนที่ไปช้าๆดูดิ ปั๊มหัวใจคงไม่ฟื้นหรอก ให้เทวดามากู้ชีพก็ไม่ตื่นนะ เฮ้ย ดับไฟพวกนี้ซะ
Taking them.
ผมกำลังพยายามอยู่เอาพวกมันเอาไว้รับทราบฮิตแมนกำลังมาหาคุณแล้ว โอเค เอาละเข้าไปเคลียร์ประตู กดอะไรนี่กด F เพื่อเยสเปดก็ค่อยแงะแบบนี้ได้ด้วย อย่างนี้ก็ง่ายสิ นึกว่าจะเปิดครั้งเดียวแบบปุ๊บทีมงานทั้งหมด
Element of surprise is not on our side, boys.
ผู้ บุกรุกในสถาน ที่คอย ดูแลสถานีของคุณ
Stay frosty.
ระวังตัวด้วยนะหนุ่มๆพวกเรามีเซอร์ไพรส์อีกนะใจเย็นๆเข้าไว้ โอเคสองคนอยู่หน้าประตู เราต้องเข้าไปใช่ไหม อ่ะ โอเคระวังตัวด้วยเอาแงะประตู
Stay sharp. We're blind on this breach.
อยู่ให้คมไว้เรามองไม่เห็นช่องโหว่นี้นะระวังด้วย มันอยู่ในที่ลับที่อับ ปะทะ เข้าปะทะยิงคุ้มกันผมด้วยลากผมเข้าไปข้างใน มีลังปืนกล MG บนดาดฟ้าที่2แล้ว ขุดได้แล้วระงับไว้ก่อนขึ้นไปเลย กดขีดได้เลยโจมตี
We need to secure the gas before they move.
ด้านข้างและจัดการเขาซะ โอเคเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้ว ในโบกี้รถไฟ 12 นาฬิกาในโบกี้รถไฟระวังลังปืนกล MG ทางซ้าย มันจะส่องไฟฉายมาหาเรานี่ไงยิงกดไป ขยับหน่อยเมื่อแสงของเขาออฟไลน์ โอเค เราจะเคลื่อนที่เมื่อปืนกล ไฟส่องสว่างของปืนกลไม่สามารถมองเห็นเราได้นี่ถ้ามองเห็นนี้เราต้องยิง พลาดเป้าแล้วขยับเดี๋ยวนี้เคลื่อนพลเดี๋ยวนี้รีบไปเลย นี่ ระวังด้วย 12 นาฬิกา นี่ เลยเราจะเคลียร์ตรงนี้เราจะไปทางขวาไปตรงหรือไปทางซ้าย ระวังลังปืนกล 12 นาฬิกานี่เห็นอุ้ยกำลังเสริม ยิงกด M4A1 ที่เราใช้ 71 ระงับปืนกล MG นะจ๊ะขยับตอนนี้ไฟมันสว่างขึ้นแล้วเร็วๆ ไฟฝูงปิดอยู่โจมตีมันซะ เอาละเรามาทางขวาเรามาทางรางรถไฟเลย เราเปิดเผยตัวตนเกินไปแล้ว เราต้องรีบทำลายลังปืนกลนั่นซะ กดนี่แหละค่อยๆไปเพื่อน อย่าใจร้อนใจเย็นหน่อย โอเค เรามาทางนี้ลังปืนกลอยู่นี่ขยับยิงโอเค เนตอยู่ข้างบนแล้วเคลื่อนพลขึ้นไปสิ เอาละเราขยับมาทางซ้าย ระวังด้วย เปลี่ยนแม็กบรรจุฟีด นี่ไงเห็นหัวโผล่ หลังกล่องก็มี10เอาระเบิดแฟต เฮ้ยลังปืนกล ไฟฉายมันมีไม่จำกัดเลยเหรอนี่ยิงให้ดับ เข้าไปหาเขาเลยเอ็กโค นี่อุ้ย หลบนี่เข้าเต็มหัวเลือดสาด นี่ลังปืนกล ขึ้นไปโจมตีด้านข้างเขา เขาชื่ออะไรบอกกันได้ไหมคนดีโดน damage กระสุนเฉียน ตรงนี้มันอยู่ตรงไฟฉายโอเคเห็นเราไหมยิงโอเค ปราบปรามได้ดีโอบล้อมและจัดการมันซะ มือปืนพวกมันกำลังยึดดาดฟ้าชั้น2อยู่ระวังตัวด้วยรับทราบครับ เฮ้ยนี่เห็นแอบดีนะ รีบไปอยู่หลังลังปืนแล้วถล่มไอเวนนั่นซะ ครับใจเย็นครับอย่าใจร้อนสิเพื่อนโอเคตรงนี้เคลียร์แล้วโอเคมีไหมไม่มีเอา 71รีบมุ่งหน้าไปลังปืนนั่นซะเอ็กโค ไอ้นี่ก็สั่งเร็วๆเนี่ย ขยับหน่อยเร็วเข้าเมื่อแสงของเขากำลังยังไม่เปิดใช้งาน เอาระเบิดแฟลชไปบึ้ม นี่ไง จัดการปืนกลสำเร็จแล้ว71ทำได้ดีมาก CIA เอา flashbang อีก กูรู้อยู่มึงต้องอยู่ข้างล่างนั่นไง ไปที่โกดังอย่างรวดเร็ว เจอนักวิ่งแล้ว75พวกเขากำลังบุกไปที่โกดัง รับทราบโอเคเรายิงกดหมดแล้ว เคลื่อนที่ โอเคเคลียร์นะเปลี่ยนแม็กบรรจุเรียบร้อยลง ค่อยๆขยับ โอเคเราขึ้นเรามายึดพื้นที่ จุดนี้น่าจะสำเร็จแล้วเคลื่อนพลเข้าไปยึดจุด2ต่อ จุดนี้เขาเคลียร์แล้วโอเคกำลังเคลื่อนที่เข้าเคลียร์
Gas must be inside.
มันต้องมีแก๊สอยู่ข้างใน เว้นแต่ว่าเราจะมาสายเกินไปละสิ ก็ว่างั้นละคงไม่สายนะ เคลียร์เคลียร์3เคลียร์ <laughs> เคลียร์ทั้ง3จุด อ่ะไปเลย ไปดิ SGT จ้า
Chems may be inside.
<laughs> สารเคมีอาจจะอยู่ข้างในสวมหน้ากากกันแก๊ส
Masks up.
สวมหน้ากากกันแก๊สพิษ มาทำกันเลยดีกว่าแงะประตูออกช้าๆเอาไฟดับเหี้ยอะไรวะพวกเขาฆ่าพลังงาน เข้าสู่โหมดไฟแฝงสีขาวรับทราบเคลื่อนที่
It's pitch black in here.
74ที่นี่มืดมากระวังด้วย คุณได้ยินไหมใครก็ตามที่ทำให้พลังงานนี้อยู่ได้ผมบอกคุณนะ เชื่อคุณเห็นไหมค้นหาเขา71รับทราบ นี่ไงแอบอยู่เห็นอยู่นี่ซ้ำนี่ ยิงเล็บขบ <laughs> ยิงหัวนิ้วโป้ง หัวนิ้วโป้งเท้า นี่ไงหัวโผล่ เข้าใจแล้วครับ เอา ระวังศัตรูเคลื่อนไหวบนแคทวอล์ก มีตัวหนึ่งกำลังเคลื่อนตัวไปตามชั้นวางของแล้วไอ้พวกอเมริกันเวนแกมาทำอะไรที่นี่วะ71เราเสียเขาไปแล้ว เราต้องย้ายเขาไปแล้ว มันอยู่ในตรงที่เก็บอันนี้มีทั้งเอกสารอะไรของมันนี่ เอกสารเซ็น เวลาเข้างานเข้า เช็คอินเหรอเช็คอินเช็คเอาท์เหมือนโรงแรมเหรอ อยู่ข้างบนเหรอไหนวะ ยิงกดยิงกดยิงกดไม่เห็นเลย นี่ เอายิงทีละนัด ยิงทีละนัดเข้าเป้าเสมอเข้าเป้าแน่นอน 100% ถ้ายิงทีละนัด เรื่องจริงก็เป็นอย่างนี้นะอันนี้ในเกม เดี๋ยวค่อยๆย้ายมืดมาก อยู่ไหนวะ มองแทบไม่เห็น มันมืดจริงๆเคลียร์เอ้ยข้างบน ไหนนะนี่ไงเฮ้ยแคทวอล์กแคทวอล์ก <laughs> ใช่ไหม ข้างล่างน่าจะเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว
All clear. Let's get the power up.
ทั้งหมดนี่เคลียร์
Shed some light, find this gas.
มาเปิดไฟในห้องนี้ให้แสงสว่างหน่อยหาแก๊สด้วย รับทราบ31มองดู75เริ่มแล้วกำลังตรวจสอบพลังงานค้นหาพลังงานค้นหาตำแหน่งน้ำมันและออกเดินทางกันได้เลย เปิดไฟไฟกำลังติดไฟติดแล้วไฟติดแล้วเฮ้เพื่อน เราเจอปัญหาพวกนี้เป็นกองทัพรัสเซียสเปซสนาร์31ให้กับวอชเชอร์พลปืนรับจ้างแบ็คคือสโต๊กสนาร์กองทัพรัสเซียของเราเสียชีวิตเราต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้ Negative กองบัญชาการต้องการให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไม่ใช่ทางเลือกของเราไม่เคยเป็นเลย31รับทราบตรวจสอบให้แน่ใจว่าสิ่งที่เรามาเราจะเตรียมรถบรรทุกเพื่อออกไปได้รับทราบแล้ว ได้โปรดนะโปรดเถิดดวงใจนี่แก๊ส เอา อะไรนี่สลิงหยอดตาหรือเปล่าเนี่ยเอาเขียน ป้ายอะไรวะ
Jackpot.
แจ็คพอต ปิดบนการ์ด สำเนามั่นคง31โหลดและกลับฐาน
Roger that. Let's move out.
รับทราบแล้วทีมเรากำลังออกไปผมธีรวัฒน์ G9 ผมชื่อนิวเกมเมอร์เล่นวิดีโอเกม part ที่ 1 ตอนที่ 1 รถจิ๊บ2คันรถบรรทุกอีก1คันเคลื่อนพล คุณขึ้นมาอยู่กับผม31รับปืนลูกซองไปใช้ซะ สวัสดีครับคุณพี่ ทุกสถานีเราคือออสการ์ไมค์ไปที่รถบ้านระวัง sector ของคุณ ทำได้ดีมากอเล็กรวมตัวกันที่จุดเชื่อมต่อเพื่อออกไป รถบรรทุกโดน RPG เข้าที่กำบังหมอบไว้ ถอยไปถอยไปก้มต่ำ ทุกสถานีเราถูกโจมตีนักฆ่ากำลังได้รับการติดต่ออย่างหนักจากกองกำลังที่ไม่รู้จักฝ่าย โดน RPG Watcher ถึง31รับทราบยังไงอเล็กอ่านข้ามไปไหน ผมได้เจอ31ผมเจอเขาแล้วเขาสลบ บ้าเอ้ยหมอบลงไว้อย่าลุกขึ้นลุกขึ้นทำไม ไม่แกล้งตายโอ้ยอย่าลุกขึ้น74นี่มันใครวะ72อาก <laughs> มันเข้ามาแล้วอ๋อพลิกตัวกลับมันค้นตัวไหมตรวจสอบ ร้อยโทเฮ้ยมานี่มาดูเร็วเข้า ไม่ใช่พวกรัสเซีย นาวิกโยธินอเมริกันนี่หว่าสวยแล้วยิงผิดฝ่าย เราต้องไปเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่งานของเรา คนละฝ่าย เคลื่อนพลรีบออกไปจากที่นี่ไปไปเร็วเร็วเร็ว เอาแล้วยิงผิดตัวงานเข้าไหมล่ะ ถอดแก๊สนี่ออก Echo 31 ถึงผู้เฝ้าดูอเล็กเกิดอะไรขึ้นรายงาน การก่อการร้ายที่หน่วยนาวิกโยธินเมเปิล KIA ถึงแก๊สเราต้องการ evac ทันที รับทราบกำลังติดตามกองกำลังรัสเซียหลายหน่วยที่กำลังมุ่งหน้ามาหาคุณใจเย็นๆเรากำลังผลักดันคุณให้อพยพ Watcher รับทราบ